สวัสดีครับผมบอยครับคลิปนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆมาวาดรูปเต่าทองกันนะครับในรูปแบบน่ารักในสไตล์ของผมนะครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเริ่มแรกนะครับเราก็เริ่ม วาด วงกลมนะครับผม เสร็จแล้วนะครับพอวาดวงกลม เราก็ จากข้างล่างนะครับ เราก็ตัดเส้นโค้งนะครับให้เป็นรูปซาลาเปานะครับผม อย่างนี้นะครับ เสร็จถ้าขอลบยังลบกันเพื่อเพื่อนๆจะงงนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ วาดรูป วงรีอีกวงหนึ่งครับด้านล่างนะครับ ก็คือตัวของ เจ้าเต่าทองนั่นเองครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ แบ่งครึ่งนะครับตรงนี้นะครับ ขีดเส้นเฉียงขึ้นไปนะครับ โค้งๆหน่อยๆนะครับผม เสร็จแล้วครับก็วาดท้องให้เขานะครับเป็นป้องๆนะครับผม ขีดเฉียงอย่างนี้เข้าไปครับ สักสองเส้นครับให้ขนานกันนะครับด้านใน ครับให้ขนานกันนะครับ ไปวาดปีกแข็งให้เขากันครับผมกำลัง จะวาด เต่าทอง เจ้าเต่าทองน้อยเนี่ยนะครับ ให้เขากำลังบินอยู่นะครับผม ง่ายๆเลย นะครับ เสร็จครับ ตรงนี้นะครับ ก็วาดปีกแข็งอีกฝั่งหนึ่งครับ ลากโค้งขึ้นไปครับ พอประมาณ เสร็จแล้วโค้งตัดอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วครับเรามาวาดปีกด้านในให้เขานะครับ ปีกอ่อนของเขานะครับซ้อนไปอีกทีหนึ่ง วาดเส้นวงรีนะครับทับเข้าไปนะครับจากตรงนี้นะครับ แล้วก็แบ่งครึ่งครับผมตรงเส้นวงรีนะครับ แล้วก็ขีดเส้นเฉียงด้านบนด้านล่างนะครับ เสร็จแล้ว ก็ใส่ลายให้เขาก่อนเลยแล้วกัน เราวาดวงกลม นะครับ แล้วก็ถมดำ ประมาณนี้ แล้วก็วาด วงกลมอันนี้แล้วก็ถมดำ โอเคครับเดี๋ยวเรามาวาดหน้าเจ้าเต่าทองกันนะครับผม เราก็ถ้าให้สวยๆนะครับเราก็แบ่งสัดส่วนเป็น4ส่วนครับ โอเคนะครับพื้นที่ก็จะกินด้านบนไปหน่อยหนึ่งนะครับ เสร็จนะครับจากตรงนี้นะครับตรงกลางนะครับแบ่งครึ่งนะครับเราวาดวงกลม ลูกตาเขานะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันครับ แบ่งครึ่งนะครับจะประมาณนี้นะครับ ตาก็จะให้เท่ากันก็ลากเส้นแนวนอนกะไว้นะครับ แล้วก็ถมดำ เสร็จแล้วครับเราก็มาวาดปากให้เขานะครับ อ้าปาก โอเคครับเดี๋ยวเราไปเติม หนวดให้เขานะครับ ลากเป็นเส้นก้นหอยนะครับขึ้นไป ปั๊บ อีกทีหนึ่งครับอีกข้างหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาวาดขาให้เขากันนะครับ แล้วก็วาดเส้นตัว U นะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ แล้วก็ ข้างหนึ่ง เต่าทองก็จะมี6ขานะครับ เป็นแมลงปีกแข็ง เส้นอีกนิดนึง โอเคครับร่างภาพเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนตัดเส้นกันเลยครับ ในส่วนของการตัดเส้นนะครับ ผมก็ใช้ปากกา marker นะครับ เป็นตัวตัดเส้นนะครับผมสีดำโอเคครับ พอตัดเส้นเสร็จแล้วก็ลบยางลบครับ แล้วก็ระบายสีตามใจชอบครับผม ครับเป็นไงกันบ้างครับกับเจ้าเต่าทองน่ารักน่ารักของผมที่ผมวาดให้ดูนะครับ ก็หวังว่าคงจะวาดกันได้ง่ายนะครับผมแล้วก็จะสนุกและเพลิดเพลินกับสิ่งที่ผมทำให้ดูนะครับ แล้วคลิปหน้าผมจะมาชวนวาดรูปอะไรอีก ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับอย่าลืมครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย คลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ